สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Jet and Drive Korea ช่องที่นำเสนอข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับเครื่องบินรบและยานพาหนะทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์นวัตกรรมหรือการพัฒนาใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นหากคุณหลงใหลในโลกของเทคโนโลยีการบินทางทหาร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกคลิปที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเครื่องบินรบสุดคลาสสิกที่ยังคงได้รับความสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ T-28 Trojan เครื่องบินฝึกขับไล่ที่เคยเป็นหัวใจหลักขององค์การฝึกนักบินของสหรัฐอเมริกา และหลายประเทศทั่วโลก และในปัจจุบันเครื่องบินรุ่นนี้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในแวดวงการบินทหารและพลเรือน ด้วยการปรับแต่งใหม่ให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ T-28 Trojan ถูกพัฒนาโดยบริษัท North American Aviation ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เพื่อใช้แทน ที หก Texan โดยมีเป้าหมายหลักในการฝึกนักบินให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติการในสนามรบจริง เครื่องบินรุ่นนี้มีรูปร่างที่สง่างาม มีปีกต่ำเครื่องยนต์ลูกสูบแบบ Radial Engine และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะมีจุดประสงค์เพื่อใช้ในการฝึกเป็นหลัก แต่ก็มีบทบาทในการรบจริงในหลายสมรภูมิ โดยเฉพาะในช่วงสงครามเวียดนาม T-28 ถูกนำมาดัดแปลงให้สามารถติดตั้งอาวุธ เช่นปืนกลจรวดและระเบิดเพื่อสนับสนุนภารกิจทางอากาศ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีหลายประเทศโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยที่เริ่มหันมาให้ความสนใจในการฟื้นฟูและนำ T-28 Trojan กลับมาใช้งานอีกครั้งในรูปแบบใหม่ ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ ระบบนำทาง จี พี เอส ระบบวิทยุความถี่สูง และแม้กระทั่งการทาสีใหม่ให้เหมาะกับภารกิจเฉพาะด้าน ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวน การฝึกนักบิน หรือแม้แต่ในกิจกรรมแสดงการบิน ราคาของ T-28 Trojan ในปี สองพันยี่สิบห้า มีความหลากหลายขึ้นอยู่กับสภาพตัวเครื่อง การดัดแปลงและอุปกรณ์ที่ติดตั้งโดยราคามาตรฐานของเครื่องบินรุ่นนี้ที่ได้รับการฟื้นฟูและปรับปรุงใหม่ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่สิบสามถึงหกสิบห้า ล้านบาท ราคาดังกล่าวถือว่าไม่แพงนักเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบยุคใหม่ที่มีราคาหลายร้อยล้านบาท ข้อได้เปรียบของ T-28 Trojan คือความทนทานความง่ายในการซ่อมบำรุงและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบ แม้จะไม่ได้ล้ำสมัยที่สุดแต่ก็เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภารกิจเฉพาะด้านหรือการฝึกนักบินในระดับต้น อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ T-28 Trojan ได้รับความนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า คือกลุ่มนักสะสมเครื่องบินโบราณและผู้ที่ชื่นชอบการบินแบบวินเทจ หลายคนมองว่า T-28 ไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งการบินที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์คลาสสิกกับพลังและความสามารถที่แท้จริง ในประเทศไทยเองมีการจัดแสดง T-28 Trojan ในหลายงานแสดงการบินรวมถึงบางหน่วยงานของทหารที่ยังคงเก็บรักษาเครื่องรุ่นนี้ไว้ในสภาพดีเยี่ยม โดยในบางกรณีมีการนำมาบินโชว์ในงานพิเศษ ซึ่งได้รับเสียงปรบมือและความประทับใจจากผู้ชมอย่างมาก ปัจจุบันยังมีบริษัทเฉพาะทางในสหรัฐอเมริกา และยุโรปที่รับบริการฟื้นฟูเครื่อง T-28 Trojan โดยนำชิ้นส่วนเก่าไปซ่อมแซมหรือผลิตใหม่ พร้อมปรับปรุงให้ปลอดภัยและทันสมัยยิ่งขึ้น โดยลูกค้าส่วนใหญ่คือพิพิธภัณฑ์การบิน หน่วยงานทหารและนักบินส่วนตัวที่มีงบประมาณเพียงพอ เครื่องบินรุ่นนี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าจะเพื่อวัตถุประสงค์ด้านการฝึก การแสดง หรือแม้แต่เพื่อสะสมส่วนตัวใครที่หลงใหลในเครื่องบินแนวเรโทรที่ยังสามารถใช้งานได้จริง T-28 Trojan คือตัวเลือกที่ควรค่าแก่การพิจารณา หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Jet and Drive Korea เพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องบินรบและยานพาหนะทางทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ